สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูแตงโมบิงซูค่ะ มันเหมือนง่ายแบบปลาแล้วมันดูน่ากินมากก็คือว่าเรามีแตงโมใช่ไหมเราจะหั่นออกมาเป็นแบบเหมือนเป็นแท่งๆอ่ะแล้วเอาไปฟรีซในช่องแข็งมันก็จะเป็นแตงโมแบบแข็งเป่งเลยใช่ป่ะเสร็จแล้วก็มาขูดฝอยชิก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 อ่ะแม่ว่าสลับกันนะ
มาหั่นให้มา
ปลาหั่นแม่ถ่าย ฟรีซนานแค่ไหนอะถึงตอนเย็นเลยแล้วกัน ตอนนี้ที่ตอนกลางวันนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงตอนเย็น หลังจากที่ว่างๆแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดู อุ้ย โอ้ย นี่นะคะ หลังจากที่เราแช่แตงโมเนี่ย อุ้ย อยู่ในห้องแข็งนะคะ แช่แข็งมาเป็นเวลา1อาทิตย์เลยค่ะ 1 สัปดาห์
ให้มันแข็งเยอะๆเหรอ
เปล่าไม่ว่างทำ จริงๆแล้วแช่แป๊บเดียวพอมันแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วก็เอามาทำได้แล้ว แต่เราไม่ว่างเลยอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เลยยังไม่ได้ทำสักทีเนี่ย เพิ่งมาทำอาทิตย์นึงพอดีเลย ทำการขูดนะคะ ทีนี้ไอ้ที่ขูดเนี่ยไปยืมมาม่ามา เขามีแบบหลายหัว ซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะเป็นหัวนี้ป่ะ หัวนี้ไหมลองดูก่อนนะ
อืม
โอ้โหเป็นน้ำแข็งหมดเลยอ่ะ โอ้โหดูดิ เป็นน้ำแข็ง เย็นมือมากอ่ะ แข็งมาก มันไม่ไปอ่ะ เฮ้ย มันไม่ไป
เอามุมเดียวมุมมามุม
เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่อะไรหรอก มันเย็นมือมาก มันต้องเอาอะไรมาจับป่ะ
ถุงมือ
มันเย็นมาก ถึงมันจะไม่ถนัด มุมอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อุ้ยแข็งเกินไปอ่ะ มันอยู่ตู้เย็นนานไปป่ะ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว
มันก็เหมือนน้ำแข็งนั่นแหละคุณแม่ก็ต้องแข็งนั่นแหละ
แล้วกว่าจะขูดหมดอันนะ ไอ้ที่อยู่ข้างล่างนี่ละลายหมด
เดี๋ยว มันดูไม่ฝอยคุณแม่
ใช่ เราว่ามันผิดหรือเปล่า
หัวขวดแปลกว่า
หัวขูดผิดหรือเปล่า อ่ะเปลี่ยน
อืม จริงๆหัวขูดแบบตรงๆนี้ก็ได้เนี่ยแค่นี้พอคุณแม่นี่เออ
จริงเหรอ อย่างนี้เหรอ
อืม
อ่ะ ลองดูนะ อ๋อ อ๋อ มันก็จะเป็นแผ่นนะสิ
อ้าว
ป๊า มันก็จะเป็นแผ่นสิ มันจะไม่ใช่บิงซูฝอยๆเนี่ย
ถ้าน้ำแข็งใสปกติมันก็ขูดกับไอ้แผ่นเหล็กแบบนี้ไหมเหรอ
ใช่
อ้าว
เดี๋ยวลองชิมดูดิ ยังเจี๊ยบเลย อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้เป็นอันที่ไม่หยิบเลยนะ เห็นเป็นรู
อันนั้นแหละ
ๆ อันนี้เหรอ
อืม
เฮ้ย
อะไร
yes ถูกต้อง อ่ะ ชามมาใหม่เลย ชามมาใหม่เลย อันนี้เสีย นี่
แล้วลูกค้าเราวันนี้เป็นใครฮะ
นัชชา <laughs> ไปกินข้าวอยู่ลูกค้าเดี๋ยวมา ลูกค้าเราต้องกินเม็ดแตงโมเข้าไปด้วยนะเพราะเราไม่ได้แคะออกให้ เย็นมือมากอะ เนี่ยปัญหาก็คือเย็นจัดมาก
ถุงมือยางอะมีไหม
นี่ไงใช่เลย ถุงมือยางมันจะไม่ช่วยป่ะที่สำคัญคือไม่มี คือมันกว่าจะได้บิงซู มือมันจะ
มาป้าช่วยขวดมั้ย
ช้ามาแล้ว บิงซูแตงโม แกเห็นเปล่า ฮะ
เคยเห็นแต่ในคลิปเขาทำ
น่ากินไหม
น่ากินมากเลย
จะทำการใส่ นมข้นหวานค่ะ ใส่เลยนะ ราดเลยนะคะ
โอเค
อุ้ยได้กินนะ
น่ากินอ่ะ
นี่ อุ้ยเลยจานขอโทษ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ
ทำไมชอบกินเยอะจัง
ใส่ โกโก้ครันช์
โอ้ยน้ำชากินโกโก้ควัน
ระเบิดตู้ม อันนี้เขาเรียกโกโก้ป๊อปหรอหรืออะไรไม่รู้อะเนี่ย
โกโก้ป๊อป
นี่น่ากินไหม
น่ากินมากค่ะ
สวยงามบิงซูแตงโมแช่เย็นทำเองเดี๋ยวจะให้ชิมกันนะคะว่าอร่อยไหมเพราะความแบ่งเยอะไปไหม โอเคชิม
อร่อยไหม
เดี๋ยวสิ <laughs> อร่อยนะ
อร่อยมากที่สุด ป้ากวาง
ต้องกินโดนตรงนมด้วยใช่ไหม
ใช่เปิดขายเลยดีไหม
<laughs> เปิดขาย
อร่อยมาก
ให้กี่คะแนนคะ
60 เต็ม1 ล้าน
ไม่นอนจะ
น้อยนะ
ให้1 ล้านเลย
60เต็ม1 ล้าน
คุณ
อะไรคะ
มีเม็ดอยู่ด้วยนะคะเม็ดเนี่ยค่ะ
เอา 1 ล้านไปเลย
มีเม็ด 1 ล้านคะแนนเลยเหรอ
1 ล้านเต็ม1 ล้าน
พี่ชอบไหมพี่ชอบอร่อยไหม
คือ
อร่อยเหรอ
มันก็เหมือนแตงโมนะถ้าแตงโมหวานๆจะดีมากแล้วก็ มันจะอร่อยตรงที่ราดนมข้นอ่ะ เนาะ
ใช่
อร่อยใช้ได้เลยมันชื่นใจ ให้ป๊าป๊าชิม แต่ป๊าอย่าสับสนระหว่างโกโก้คั้นกับเม็ดแตงโมนะมันคล้ายกันมาก
อืม
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
ชื่นใจเนี่ยใช้ได้เลย
ไปขายเลยเหรอนะชา
เปิดขายแล้วเนี่ย
แล้วใครมาขูดล่ะ <laughs> ไม่ขูดไม่ไหวนะเย็น
ตอนขูดเนี่ยยากมากเลยแล้วจะบอกว่ามีแตงโมถ้าแข็งเหลือเพียบเลยป๊าป๊ามาเร็ว
ให้นชาไป
มาขูดแล้วป๊าเร็ว
นชาขูดหน่อยเร็วมาขูดเนี่ย
โอเคไหม
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเอาไม่ออกแล้วเนี่ย
มันออก แต่แม่ไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยเย็น
คืออุปกรณ์ไม่พร้อมไงมันต้องมีนี่นะ
ที่จิกอะที่จิก
อ๋อไอแบบเขาเรียกเป็นอะไรอะที่จีน้ำแข็งแบบเนี้ยนะ
ตอนที่บอกไงว่าตอนเด็กๆอะพิมพ์จะมีอุปกรณ์ที่มีที่จิกแล้วขูดอะ
ถ้าสมัยโบราณเขาจะใช้แบบว่าไม้ตอกตะปูลงมาจึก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 
ใช่ที่เป็นไอ้ที่ขูดน้ำแข็งใส
อืม
ขายข้างทางที่เป็นไม้อะนะคือจะกินเนี่ยมันก็อร่อยแหละมันอร่อยเลยแหละแต่มันเละเทะมากดูสิเนี่ย
นี่นี่
เม็ดเพียบเลย
แล้วชากินเสร็จแล้วช่วยเก็บด้วยนะ
แล้วว่าเราไม่ใส่โกโก้ครันช์อะเพราะว่าอะไรไหมมันจะแยกไม่ออกระหว่างเม็ดกับโกโก้ครันช์ <laughs> เสร็จแล้วมันกินเม็ดเข้าไปด้วย
แล้วก็หนูแยกออกอันนี้โกโก้คานอันนี้เม็ด
เราเหลือแตงโมแช่แข็งเยอะมากแล้วเราจะมาขูดขูดขูดด้วยมือมันขูดไม่ไหวเพราะว่ามันเย็นป๊าป๊าก็เลยเอามาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วจะทำอะไรคะ
ทำ สมูทตี้ดีกว่า
สมูทตี้แตงโมก็คือเดี๋ยวเอาไอ้แตงโมแช่แข็งเนี่ยไปปั่นโดยไม่ต้องใส่น้ำแข็งเนาะ
อืม
แล้วมันก็จะได้แบบว่าเขาเรียกว่า ไม่จืดอ่ะเพราะว่าปกติเวลาปั่นน้ำแตงโมมันต้องใส่น้ำเชื่อมใส่
โอเคนะ
อันนี้คือใส่น้ำแข็งใช่ไหมแต่อันนี้คือเป็นเนื้อแตงโมสดๆล้วนๆอ๋อมันอาจจะเหมือนแตงโมที่เราไปกินที่ตลาดธนบุรีนะ
ไม่เหมือนเพราะนี้มีเม็ดด้วย อันนั้นไม่มีเม็ดนี่
<laughs> ทำไมไม่มีบริการเขี่ยเม็ดให้หรอคะ
เขาเขียนยังไงเขาเขียนไงเขาต้องมาสับ
เขาคงเขี่ยก่อน
เขาต้องมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ
เขาน่าจะเอาเม็ดออกก่อนที่จะไปแช่แข็ง
ค่ะท่านผู้ชม
อะไรคะ
เอาเจ้าเชียหนู
เอ้า
อะไรนะ
มันหกใส่โอ้จอย
โอ้จอช
โอ้จอร์จมันหกใส่เพื่อ
อ๋อก็ไปเอานี่ทิชชู่ข้างหลังเนี่ยมาเช็ดสิจ้างงเลยจะไปปั่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งดูอยู่ตรงนี้นะ ปั่นแล้วจะใส่อะไรอ่ะใส่ถ้วยเหรอ
รอกินเหรอใส่
อย่าบังด้วยนะคะเอียงตัวนิดนึงค่ะ
ยกกล้องมาสิมันยกได้
อ๋อยกได้ <laughs> ยกกล้องทำไมไม่ยกเนี่ยกล้องนั่งเฉยๆ ได้ไหมเนี่ย มีเด็กเต้นเต้นเต้น เครื่องจะพังไหมเนี่ย ฮะเครื่องจะพังไหมอ่ะ อุ้ยทำไมมันแข็งขนาดนั้นเลย
I don't know.
I don't know
โอ้ยอันนี้ดีกว่าอีกคุณแม่
จริงเหรอหัวเราไม่ให้เราเอามือปั่นตั้งนานนะฮะให้เราเอามือขูดตั้งนาน ไหนคะ
กูสลาบี้
ไหนขอดูเนื้อหน่อยหูเนื้อเนียนเนื้อเนียนแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ละลายด้วยใช่ป่ะ
อ่ะเด็กชิมก่อนสิอ่ะ
อ่ะเด็กชิม
เด็กชิม
นี่มันช้อนหนู
หูดูดิดูดิ โอ้ยดีกว่าที่เอามือขูดตั้งเยอะดูมันเนียนมากเลยใช่ป่ะ
อืม
เนียนกว่าเมื่อกี้อีกป่ะนะชา เนียนกว่าอันไหนอร่อยกัน
อันไหนอร่อยกัน
อันนี้เราจะใส่นมไหม ใส่อ่ะนมไปบีบเดี๋ยวป้ากวางบีบให้
ใส่เองเลยลูก
ค่ะวันนี้เราจะแปลงร่างเป็นเชฟค่ะ
ทำได้มีความรู้
แปลงร่างเป็นเชฟนัชชาเหรอคะ เชฟนัชชาเมลทิชชู่ไปอย่างนั้นเหรอคะ
พอแล้วเชฟไม่ใช่
เดี๋ยว เอาพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะนี่นะคะเดี๋ยวจะชิมตอนที่ยังไม่ใส่ นมก่อนหูป๊าป๊าแบบนี้ง่ายกว่ากันเยอะเลย
อันไหนอร่อยกว่ากันนะชา อันนี้อร่อยกว่า
คืนนี้ มันเนียนแล้วมันแบบ มันได้เลยดูเนื้อดิเนื้อเป็นไอติมเลยอ่ะเสียอย่างเดียวมันจะมีเม็ดกรุบๆ
อืม
อย่างเดียวคือหนู
อร่อยเลยหวาน
อร่อยกว่าเมื่อกี้
อร่อยกว่าเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้มันจะขูดหยาบใช่ป่ะอันนี้คือปั่นเนียนมันนิ่มมากเลย
แต่อันนี้มันนิ่มมากเลย
เนียนแต่ว่ามันจะขึ้นสมองนิดนึงนะเนี่ย
เนาะมันเนียน
<laughs> เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
เย็นจี๊ดขึ้นสมอง
หนูก็ค่อยกินนะยามจะ ที่ชอบเป็นไหมมันจะเย็นจี๊ดขึ้นสมองแบบเนี้ย
เออ
แต่หนูมันเย็นตรงนี้
เย็นตรงอกเหรอ
เย็นตัวออกอ๋อ
อ๋อ ของป้ากวางมันชอบเย็นจี๊ดขึ้นสมองอ่ะ
ของหนูก็เหมือนกันแต่หนูไม่ได้กินเยอะหนูเคยกินเยอะแล้วมันก็เป็น
เขาใช้เลน
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากแต่ว่า
มันอร่อยกว่าแตงโมปั่นเพราะว่าแตงโมปั่นทั่วไปมันจะผสมน้ำแข็งกับน้ำเชื่อมอันนี้คือ
แต่อันนี้เนื้อแตงโมล้วน
พี่โชคอยาก
มันให้ความรู้สึกเหมือนแตงโมล้วน
เลย แตงโมล้วน
ทุกคนค่ะหนูมีวิธีแล้วค่ะนี่
ๆมันให้ความรู้สึกเหมือนไอติมมากกว่าน้ำปั่นนะ
ใช่ใช่เหมือนไอติมไงดีมากมันก็คือบิงซูแบบละเอียดมากแบบว่าชอบมากอ่ะ ยกเว้นอย่างเดียว
อร่อยตะกง
เม็ดอ่ะ <laughs> เม็ดมันปนอยู่ด้วยต้องเขี่ยเม็ดก่อน
อร่อยตะโกนเลย
อ๋ออันนี้กี่คะแนนเมื่อกี้ได้ล้านแล้ว
Infinity
Infinity เวอร์ละ
Unity คืออะไรพี่โช ฮะ
พี่โจ๊กเย็นหัว
เย็นขึ้นหัว
พี่โชขึ้นหัวเหรอมันเป็นไง
ไม่เย็นขึ้นหัวนี่ดูค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ต้องกระโดดต้องกระโดดไงกระโดด
ป๊าป๊า
กระโด
ฮะ
เม็ดมันโดนปั่นแหลกอยู่ในเนี้ย
ด
อืมดีแล้ว
แล้วมันกินไม่ได้เม็ดอ่ะ
ป้าเห็นไอ้น้ำแตงโมปั่นที่ประเทศอะไรอินเดียอะไรเขาก็ใส่เม็ดไปด้วย
โอเคค่ะวิธีนี้ work มากนะคะแช่แข็งแข็งแข็งเลยแล้วเอาไปปั่นกับเครื่องปั่นแล้วมากินแต่ว่าขอเตือนไว้ก่อนควรสับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเขี่ยเม็ดออกให้หมดเพื่อความอรรถรสในการกินมันจะดียิ่งขึ้นไม่อย่างนั้นมันจะมีเม็ดคอยมาระคายเคืองปากใช่ไหมอ่ะเนี่ยเม็ดติดปากลากันไปก่อนแล้วท่านผู้ชมบ๊ายบาย